สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนกวางตุ้งเรียนต่อเนื่องเลยนะคะ ก่อนเริ่มรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ Subscribe Comment ขอบคุณมากนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับรถไฟใต้ดินนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะมาเที่ยวฮ่องกงนะคะ รถไฟใต้ดิน 地鐵地鐵 สมมติว่าเราจะถามทางนะคะ สถานีรถไฟใต้ดินที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนนะคะ 請問最近嘅地鐵響邊度？請問最近嘅地鐵響邊度？สถานีรถไฟใต้ดินที่ใกล้ที่สุดนะคะ แล้วเราอยากจะซื้อตั๋วนะคะ ช่องซื้อตั๋ว หรือว่าช่องขายตั๋ว 售票處售票處นะคะแล้วเราอยากขอซื้อตั๋ว2ใบนะคะ เราสามารถพูดกับพนักงาน唔該，我想買兩張飛นะคะ เราอยากจะซื้อตั๋ว2ใบนะคะ唔該จำได้ไหมคะ唔該นะคะ唔該我想買兩張飛兩張สองใบ飛บัตรนะคะ唔該我想買兩張飛ฉันอยากซื้อบัตร2ใบนะคะ唔該我想買兩張飛เราอยากจะถามว่าฉันต้องเปลี่ยนรถไหม我係咪要轉車？我係咪要轉車？我係咪要轉車นะคะโอเคฉันต้องเปลี่ยนรถที่สถานีไหน我要喺邊個站轉車？我要響邊個站轉車？我要響邊個站轉車นะคะฉันต้องเปลี่ยนรถที่สถานีไหนคะนะคะ請問我要響邊個站轉車啊？請問我要響邊個站轉車啊？นะคะวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกทีนะคะรถไฟใต้ดิน地鐵地鐵นะคะ สถานีรถไฟใต้ดินที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนคะ請問最近嘅地鐵響邊度啊？นะคะ請問最近嘅地鐵響邊度啊？เราอยากซื้อบัตรสองใบนะคะ唔該，我想買兩張飛。唔該，我想買兩張飛。請問我係咪要轉車？ฉันต้องเปลี่ยนรถไหม請問我係咪要轉車？ถ้าต้องเปลี่ยนรถ ฉันต้องเปลี่ยนรถที่สถานีไหนคะ我要響邊個站轉車啊？請問我可以響邊個站轉車啊？โอเคนะคะ ขอให้เพื่อนๆ ทบทวนฝึกฝนพูด หัดพูดที่บ้านนะคะ ขอให้เรียนเก่งๆ ทุกๆ คนนะคะ ถ้าเพื่อนๆ มีข้อสอบถาม ช่วยพิมพ์ในคอมเมนต์เลยนะคะ และเจนนี่จะทำคลิปหน้านะคะ มาคุยกับเพื่อนๆ ต่อ แล้วก็จะทำคลิปภาษาจีนกวางตุ้งสอนไปเรื่อยๆ นะคะ สำหรับคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย。